เกาเข้าไป ทำหลังยึกยึกด้วยดูดิ
ชอบใช่ไหมล่ะ
เดียม NoongNing NoongNing พี่อยู่นี่ อ่ะ หยุดเกา
โป่งหน้าหาเรื่องด้วย
หยุดเกาอย่าเพิ่งเกา คือคือคือ
มันบอก
เดี๋ยวให้มันอาละวาดก่อน
หนีก็ได้
เอาคนนู้นก็ได้
บอกไป
เปลี่ยนคน
เดี๋ยวมันถีบเดี๋ยวมันชักกระตุก
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
มองหน้าด้วยแล้วนั่นน่ะ
ไม่เกาให้หรอก ไปทางโน้นไป
มันไปเกาอะไรอ่ะลูกไม่เห็นจะมีอะไรคันเลยอ่ะ ฮะ เคยตัว
เปลี่ยนคนไป
มาละ
เดี๋ยวจะหนีบ
ทางโน้น
มาละมาละ
ด้วยนะแต่ไม่ชักกระตุกด้วย
คาดหวังอ่ะ เปลี่ยนมาทางนี้อ่ะ
ดูดิ ใครก็ได้ช่วยเกาให้ที
เนี่ยตรงนี้นะมันมีการบอกไว้เลย
โอ๊
โอ๊ย
ย
อะไรอะน้องอะ มันตลกมัน